แจกกันทุกวันไม่มีหยุดกับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสามแจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนรวมมูลค่า สิบเจ็ดจุดแปด ล้านบาท
ดีใจมากเลยครับเพราะว่าจะได้เอาไปสร้างอาชีพในการค้าขายต่อครับเพราะว่าผมมีอาชีพในการค้าขายอยู่แล้วนะครับก็ต้องเอาไปซื้อของทำอะไรเกี่ยวกับค้าขายเพิ่มเติมครับ
แจกจัดหนักแจกจัดเต็มคนได้ดีใจคนแจกใจฟูและผู้โชคดีไม่ได้มีแค่นี้เพราะ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพตลอดทั้งปีขนมอไซค์มาแจกอีกมากมายและที่สำคัญเราแจกทุกวัน
ใครอยากเป็นเศรษฐีรีบส่งฝาเลยครับ
อยากเป็นผู้โชคดีคนต่อไปไม่ยากเพียงเขียนบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการและนี่คือชมหน้าผู้โชคดีจากเมื่อวานที่ได้รับมอไซค์คันที่แปดร้อยสามสิบคุณสมปองเปียสวนจากจังหวัดกาญจนบุรี แล้วมาลุ้นมาใจฟูไปพร้อมๆกันกับ CARABAODANG ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสา
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสาม
ม ของรางวัลปีนี้ก็นี่เลยมอไซค์ฮอนด้ารุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนสองร้อยคันแบบนี้นอกจากนี้ยังแจกทองมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกเจ็ดรางวัลรวมรางวัลทั้งหมดมูลค่าสิบเจ็ดจุดแปดล้านบา
สิบเจ็ดจุดแปดล้านบา
ท
ท กติกาก็ง่ายแสนง่ายนะคะแค่เขียนบีบแล้วก็ส่งค่ะฝา CARABAODANG นะคะให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ส่วนฝาคาราบาวคันโซให้เขียนคำว่าตับนะคะจากนั้นตามด้วยชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์ค่ะส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์หรือกล่องรับฝานะคะที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ ช่วงนี้น้ำมันแพงเหมือนกันเนาะ
ก็จริงนะ
เติมไปหนึ่งพันเนี่ยไม่ถึงครึ่งถังเลยอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
โอ้
เก้าหนึ่ง เก้าห้าราคามันก็แพงไปหมด
อืม ใช่ไหม
เฮ้ยเก้าหนึ่งหรือเก้าห้าดีแต่เอางี้ละกันสองสาวบาวแดงไม่ลองสี่สิบกว่าๆอย่างพี่บ้างเหรอจ๊ะ <laughs> เป็นไงพูดไปพูดมาเข้าตัวเองได้เฉยเลย
สี่สิบกว่า
เออ
ก้มหน้าทำงานต่อไปเถอะ ให้เกียรติให้เกียรติผู้สูงอายุแล้วนะเนี่ย
จะบอกว่าพี่อยู่ให้ถึงหกสิบเถอะ
ใช่ ถ้าพูดอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึง นะ สงบปากสงบคำไว้ ตั้งใจทำงานต่อไป
งั้นเราทำงานกันดีกว่านะครับวันนี้
เออถ้าอย่างนั้นมามอบโชคกันดีกว่า
ใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้มอไซค์ลาย limited edition ไปอยากรู้แล้ว
ค่ะวันนี้คันที่แปดร้อยสามสิบเอ็ดแล้วด้วยผู้โชคดีจะเป็นใครไปลุ้นกันเลย
อย่ารอช้าโกยเลยพี่นะ
โกยเลย
CARABAODANG และคาราบาวคันโซ
ค่ะ
เยอะจริงๆ
โอ้โหเยอะมากโกยเลยค่ะพี่โกยสูงๆเลยมาแล้วมาแล้ว
พร้อมจะจับแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
อุ้ย อุ้ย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 อ่ะ
ได้หรือยัง มันจะหลงอยู่แล้ว
อุ้ยยังยังไม่ลงโอ้ยตื่นเต้นโอ้ย
ได้ไหม
ได้หรือยังคะยังนะยังนะ
เกือบแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อ้าวได้ผู้โชคดีแล้วครับ ผู้โชคดีก็คือ คุณนิคม โพธิ์ยาจากจังหวัดชัยนาท
ยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รถมอเตอร์ไซค์ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันในวันนี้ด้วยนะคะจะไปทำอาชีพอะไรบอกเลยว่าคาราบาวเขาพร้อมสนับสนุนแล้วก็เคียงข้างคนไทยแน่นอนค่ะ
ครับ ถูกต้องแล้วล่ะครับและถ้าอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ก็ต้องทำให้ถูกกติกากติกาของเราว่าอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน ง่ายๆเพียงส่งฝา CARABAODANG เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคาราบาวคันโซแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา สองสี่หนึ่งสามศูนย์ หรือส่งมาที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด